ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำ ก็แนะนำเหมือนเก่าอ่ะคนเคยดูแล้วก็อาจจะ เคยฟังไปแล้วนะครับ ก็คือตกปลาเจ้าพระยา ก็ปลาสวายสายยูเทโพ ปลาสังกวาดปลาตะเพียนตะโกกปลาตระกูลเจ้าพระยาทั้งหลายครับ ปลาบึกปลายี่สกบางทีหลงมานะครับ ก็คือเนี่ยการสังเกตน้ำนะครับน้ำตอนนี้ ไหลเอื่อยอย่างนี้ปลาจะไม่กินนะครับปลาจะกินก็ต่อเมื่อน้ำกระแสน้ำนั้นไหลแรง และไหลไปทาง ออกทะเลหรือทางน้ำลงนะครับ ที่นี่จะไม่มีปลากินเลยตอนน้ำขึ้นนะครับหรือตอนน้ำไหลเอื่อยอย่างที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ก็ต้องรออีกสักชั่วโมงหนึ่งก็เดี๋ยวจะไหลเร็วขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเริ่มไหลแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแรงเต็มที่ปลาก็จะกินเยอะหน่อยเพราะว่า ปลาที่ว่ายทวนน้ำเนี่ยจะต้องหาอาหารกินตลอดเวลาเพราะมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยที่จะต้องทานโต้กับกระแสน้ำที่แรง มันก็เลยทำให้มันหิวง่ายแล้วก็กินมันก็เลยจะตกมันได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ผมเอาเบ็ดมา2ตัวตัวเล็กกับตัวโต ทีนี้ดูเหยื่อ คราวนี้มีความพิเศษหน่อยนะครับซึ่งได้ผลก็คือขนมปังนี่แหละขนมปังอะไรก็ได้ขนมปังแผ่นนี่ผมซื้อขนมปังราคาถูกๆแล้วก็ทาเนยนะครับเนยราคาถูกๆอีกจากตลาดนั่นแหละ โล50-60 บาท ต้องทาเนยทุกแผ่นนะครับ แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยม เนยมันก็จะให้ความหอมนะครับทำให้ใช้ได้ผลครับปลาจะกิน รวดเร็วกว่าหรือว่าจะหาพบเจอเหยื่อของเราเนี่ยได้ง่ายกว่า ดีกว่าขนมปังเปล่าๆนะครับขนมปังทาเนยนี้จะ work กว่านะครับให้ผลดีกว่า ก็ใครไม่เคยลองก็ลองทาดูนะครับแล้วก็จะเห็นผลเอง ก็ตัดเป็นชิ้นๆเหมือนเดิมครับ ถ้าคนเคยดูแล้ว ลวด เพื่อร้อยขนมปังข้างหนึ่งงอนะครับเพื่อไปเกี่ยวกับสายเบ็ด แต่ผมตีเบ็ดไปแล้ว อย่างนี้ร้อยขนมปังให้ดู เดี๋ยวจะค่อยเกี่ยวเบ็ดให้ดู ก็ร้อยเข้าไปลวดเนี่ย ก็เพื่อที่จะ ไปร้อยอยู่กับสายเบ็ด โอเคครับ เมื่อร้อยขนมปังได้แล้วนะครับ ร้อยขนมปังไปในลวดแล้ว ก็ไว้ตรงนี้ ของลวดที่เรางอไว้ เกี่ยวกับห่วง ปลายข้างหนึ่งก็จะเป็นตัวแบบ ขนมปังทาเนยครับ ได้ผล ดีเลิศ แล้วก็หัวร้อยเข้ากับกิบ กลัวกิบ เอาห่วงร้อยเข้าแล้วก็ไปตกปลา แค่นี้ครับ ปลาสายยูครับตัวแรกของสูตรขนมปังเนยวันนี้ บอกแล้วว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ทดลองดูได้ตัวโตนะครับสายยูตัวนี้ นี่วันนี้มีพี่เขาได้ปลาสวายมาครับ แหมเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ติดเชือก
ประมาณ3 โลเมื่อกี้ดึงกันนานเลยแต่ว่า กล้องมีปัญหาเลยไม่ได้ถ่าย ประมาณ3 โล
มีรูปถ่ายเหรอ ถ่ายติดมั้ยล่ะ ติดมั้ยล่ะ ติดมั้ย
นี่ครับ3 โล ใช้ได้นะครับนี่โอ้โห เป็นความสำเร็จของคนอื่นเขา <laughs> สวายเจ้าพระยา ปลาสวายมากินเบ็ดครับ โอ้ย สู้อยู่สู้มันสู้สู้ โอ้โหคนเดียวด้วย วางกล้องก่อน มาสิ สวายครับ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น สวาย แม่งไม่ยอม ไม่เลยไม่ขึ้น2 โลแล้ว2 โลกว่า แต่มันยังไม่ยอม หงายท้องมาแล้ว สวิงหน่อย เมื่อกี้ทำตะโกตัวใหญ่หลุดไปตัว สวายครับวันนี้แหมประสบความสำเร็จ แต่ตัวไม่โตมาก นี่ขันเบ็ดเราเอง
เอ้ย เวลาหัวลงก็ปล่อย
โอเค ประมาณ2 โล แหมเราก็ประสบความสำเร็จกับเขาบ้างนะครับ ของเราเองในนี้2 โลกว่า เล็กกว่าของพี่คนนั้นหน่อย นี่ตะโกกครับ ตัวใหญ่อยู่เอาตัวหญิงใช่ไหม
ต้องเหรอ
เฮ้ย
ขึ้นมา
ตะโกกครับตะโกกโอ้ยตัวใหญ่ครับตัวนี้
ปาก
ใหญ่ใหญ่โอ้เละเละ ใหญ่เท่าเมื่อวานเนี่ย หรือใหญ่กว่าด้วยนะ
ติดคันตัวเอง
ดำหมดแล้วโอ้โหหน้าตา ตะโกครับแหมวันนี้ได้ตอนเย็นเลยเฮ้ยพัน
ไม่ต้องกระโดดตัวเอง
ตะโกครับ ช้อนนึกว่าสวาย
แม่งดึงโคตรแรงสู้โคตรแรง โอ้ยสู้อย่างกับสวาย ตกใจมันใหญ่
ทางนู้นได้ปลาตะโกกมาอีกตัวนึงครับตัวเล็ก กระชังเต็มเชือกแล้ว
โอ้จ้อย น้ำมา
นี่วันนี้เรามาทั้งมืดนะครับ มีปลาสวายตัวปลาตะโกก
ก็ปลาตะโกตัวใหญ่ป่ะ
ไม่เอาอะ ปลาตับโปกอีกไอ้โกกอีกแล้ว ตรงแนวตัวไม่ใหญ่มาก สังกวาดอีกแล้วครับท่าน ที่นี่มันไม่ปันมันน้ำลึกนะครับปลาสังกวาดก็เลยตัวโตนะครับ ที่นี่จะเป็นน้ำลึก ตะโกกตัวที่สองครับ ตัวนี้เล็กกว่าตัวแรกนะ เมื่อกี้หลุดไปตัวใหญ่ <laughs> ยกขึ้นมาหลุดหล่นไปเลย